ฉันก็อยู่เถียงบ่ติดแล้ว เสียงแซวๆอยู่ นึกว่าเฮ็ดหยังกัน นึกว่าซ่างมีหยังกินก็เลยสิมากินนำ ว่ามาหากินปูนอยู่ <laughs> สบายดีพี่น้อง โอ้ ยังห้องน่ะเนาะ บ่ทันเท เฮาเทแล้วแล้ว <coughs> มาจักคนนี่ซ่างนี่ มาสี่คน มื้ออื่นนี่คือสิแล้วเนาะ อาบน้ำแล้ว ฉันหากะอาบแล้ว โอ้ บักดำก็เฮ็ดเป็น บ่ดำ นอนหลับอยู่บ่เมื่อคืนนี่นะดำ นอนหลับอยู่บ่ <laughs> หลับไวอีหลี เออ
บ่ได้กางมุ้งบ่ บ่ได้กาง กางมุ้งหลายประเทศ ลมบ่ค่อยมี ลม คันบ่ลมนี่ แล้วบ่แม่นหัวหน้า
หยัง มึงย่างมาซะบ่ บ่ใหญ่ มึงย่างมาแต่เฮือนพุ้น
มาแต่เถียงเจ้าบ่แม่นบ่
มันไปหยังเถียงกู ไปทางบ่ได้
เออ อยู่ในเปนี่บ่
อ๋อ
นึกว่าไปขึ้น
มาหาหัวขวัญเป็นตาซังเลย
ถอยหลังคือดำนาน่ะเด้อดำ
เบิ่งโฮมสเตย์น้องดำกับเขยหล้า เออ เพิ่นเอาหัวไปพุ้น เอาตีนมาพี้ ป้า ก็เป็นตาอุ่นอยู่เด้เนาะ อันนี้คือฮูเพิ่นพี่น้อง
ใส่บาตรบ่
เอ้า เอาเมือได้ก็เดี๋ยวเพิ่นมาแต่พี้ก็เลาะไปแต่พี้
บ่แล้ว เพิ่นมาตั้งปรากฏอยู่
อยู่วัด
อยู่วัดโลด อันไปซื้อ
บ่แจ้งมันก็เป็นของ
บ่ได้ซื้อ บ่ได้หยัง บ่ได้เข้า ใส่บาตรวันศีลแล้วก็จบ
บ่ได้ อันนี้พระเพิ่น เพิ่นสิอันหาอัน
สัญจร
บ่แม่น บ่แม่นสัญจร เพิ่นมาอันน่ะเด้
แผ่
บิณฑบาต
บิณฑบาต อาหารแห้งไปไว้จำศีล สวดมนต์ข้ามปี 3 มื้อ 3 คืนน่ะเด้ แม่ออกไปจำศีล แม่ออกไป
ปฏิบัติธรรม
เออ แม่ออกไป
สวดมนต์ข้ามปี
ปฏิบัติธรรม แล้วเพิ่นก็เอามาให้แม่ออกกิน
ม่วนแท้วะ
ลงทานอยู่หั่นก็ได้
โอ้ บักดำก็เก่งเนาะ โอ้ ใหญ่มามันสิเป็นซ่างแล้วนี่
เป็นซ่าง
10 ปีแล้วได้
โอ้ เฉพาะจังวินแสะๆ
โอ้ย มานำแม่หยังลูก บักหล้ามานำแม่เฮ็ดหยังอันนี้ แล่นมานำแม่นะ แล่นมานำแม่นั่น
บ่เคยเห็นหน้าเพิ่นจักเทื่อดอก เห็นแต่งอ
ลากไส้
เออ มาหากะป้ากะโตลงแข่งแย่ง โอ้ย
น้อยเก่ง
<laughs>
โอ้ 14 ปีแล้วบ่นี่ บ่ดำ
สิเข้า 15 แล้วเด้นี่
โอ้
มันก็เหลือเกิน
นั่นก็อยากได้เมียแล้วเนาะนี่เนาะ
14 ปี ลางคนเขาเอาเมียแหละ เพิ่นยังบ่ทันเอาอยู่
เพิ่นบ่ใหญ่อยู่
เอาผัวป้าเลย บ่เลยโจะไปซะก่อน
หาสิพูดใส่ ผู้ประยุกต์ผู้ดัง ผู้ต้องเสาผู้ เอามาใส่มาคุ้มมาหนัก เอามาใส่นั่นแหละ เอาไปปูนแล้วจะเอาหินไหน คอยหยิบเอา
กลางเว็นบ่ได้นะ บ่ได้หยังเกาะ กลางคืนบ่ได้นอน กลางเว็นบ่ได้หยังเกาะ
กลางเว็นบ่ได้อยู่
กลางเว็นบ่ได้
กลางเว็นบ่ได้ยืน กลางคืนบ่ได้นอน
เออ กลางเว็นบ่ได้นั่งหยัง มันบ่ได้ยืนบ่ มันมีแต่นั่ง
กลางเว็นบ่
กลางเว็นละยืนเบิดมื้อ กลางคืนก็บ่ได้นอน
กลางเว็น อีหยังบอกว่าอีหยัง เออ ค่ำบ่ได้ยืน คืนบ่ได้อยู่
สุภาษิตมาแต่ไสอีก
เอา ตะกี้เขาเอิ้นว่ากลางเว็นบ่ยืนอิหยังเกาะ กลางคืนบ่ได้นอน
หาได้กระแบดบ่ ฮะ ตัวใหญ่อยู่ที่กระแบดบ่
ใช่
โอ้ เนื้อแล้ว
มาทาปูกระเบื้องได้
โอเค สองมื้อ
มีแต่ตั้งหน้านี่แหละนี่
<coughs>
บ่ได้ปู
บ่ได้
ว่าจะปั่นเอา
ปั่นอันน่ะบ่
ปั่นหมากนี่นะ
ปั่นแผ่น ปั่นเรียบ
ฮะ ปั่นหยาบ ถ้าปั่นบ่ได้ก็บ่ได้ ก็ขี้ปูนมันก็ขึ้นมา ขาวโล
อ๋อ
ยากมันน้ำมันไม่อยู่เลยนะ โอ้ย มันด่านี่
ดำอาบน้ำอยู่บ่ดำ
ใช่บ่
น้ำไม่ได้อาบนี่แต่แช่อยู่ ตอนนี้ พอดีแหละ ได้ด้านหน่อยนอนแม่เฮ็ด
เพิ่นสิทาสีหยังซ้ำใจ มันตัวนั้น ตัวนั้น ตัวนั้น
ประมาณสี
ผ้าอันนี้จะว่าสีผ้า มันจะสว่าง ตอนสีอื่นมันบ่ขึ้น
ทาสีผ้าแล้วก็จบเลยเนาะ โอ้ ต้องทาสีขาวทับก่อน ดำกินข้าวกันยังดำ โอ้ย โอ้ย เนี่ย
เสื้อนะ เอาใส่นี่บ่ หรือว่าซื้อเสื้อมันใหญ่
ซื้อเสื้อใหญ่
ยังสิใหญ่อยู่เหรอ
โอ้ย ก็น่าบ่ใหญ่ ไผสิใหญ่
โอ้ย เนาะ มันสิใหญ่อยู่บ่เด้
หมดแล้ว
14 ปี
ไปขูดขี้แข้วออก แล้วก็ขูดขี้ไคออก
แต่มันสิน้อยลงหั้นแหละ มันเฒ่าน้อยแล้วหั่นน่ะ
เนี่ย ไป
ผมก็บ่ได้หงอกนี่ดาวบ่ได้นี่
แม่งก็น้อยหลาย
มา ไปหาหมุนหาโตนะ โตดำๆ
แล้วเบิ่งน้องน่ะสิกวมเบิดแหละ
ให้มันกลัวจ้า ให้เขาใหญ่ซะ อย่าเขาบ่ใหญ่
โอ้ เราขึ้นไปกวดแล้วเพิ่นเล่น
คือจะเทศตลอดซอย
สุเพิ่นนอนก็บ่ยอมนอนได้ทางใต้ลม นอนก็นอนเหนือลม แท้นอนใต้ลมก็ได้
โอ้ย มันฮ้อน
<laughs> คันว่าฮ้อนคือบ่เอาออกสะผาตั้งน่ะ
โอ้ย บ่เคยเอาไป
นอนกลางก็ได้ อันนี้กระเบื้องทางนี้ กระเบื้อง บ่าวยิบแล้วว่านอนเผาในน่ะก็บ่หยัง
บ่าวยิบแล้วว่านอนเผามุ้ง คันเขาเจ้ามาเอาอีหยังไป เฮาก็สิพาไปมุ้งนี่แหละ
นอนเผามุ้ง คันอย่างอื่นเอาได้บ่
เอาได้
เออ เพราะว่านอนเผามุ้งบ่
เขาสิเอามุ้ง ยังเพิ่นเขาจะเอาไปได้
กลางเว็นละขับขึ้น กลางคืนละขับลงมา
แม่น แม่น
เขาก็สิคิดว่าสิมีคนอยู่
โอ้ย ก็คิดนั่นแหละเนาะ
แม่คอยนี่บ่มีหรอก คิดว่าแล้ว โอ้ กระสอบมันสิจูดไฟอันนี้
เออ จูดเลยนะ จูดทิ้งเลยนะ
นั่นน่ะ โรงเรียนเขาให้จูดไฟจูด ไอ้แต่มันมีกระดาษ
นอนอยู่เปลดีกว่า
ไผไปเย็นน้ำจังขี้ตม ไผไปเย็นน้ำจังขี้ตม ตมอยู่ในไส เอาน้ำมาแต่ไส มื้ออื่นน่ะปูกระเบื้องไว้เตี้ย จักมื้อสิแล้วนะ เป็นเทศพู
คนปูหลายคนบ่ได้เลย
โอ้ มันต้องปูแต่สร้างเซียนว่าซั่นซะ เร่ง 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 ไปเฮ็ดของเฮาหั่น อยู่ว่าเจ้ เฮาสิขึ้นเดือน 4 นะ ทันบ่ แล้วคันว่างนั่นบอกพี่อ้าย มื้อใดว่างแล้วก็มาแทก แทกแล้วก็สิไปสั่งเหล็กเฮาว่า
ลุงเตี้ยนี่เป็นไรครับ 50 เซน เหล็กใหญ่นี่
มันเหล็กหลายมุมเด้เฮือนเพิ่น
มุมหยัง หลังซ้อนซื่อ
ๆ หลังซ้อนกับทางหน้าเด้
ทางหน้าก็สิเป็นหยัง ทางหน้าก็เป็นแบบนี้บ่แม่น
ทางหน้าก็เทิบออกมาแบบนี้แหละ
เออ
เทิบห้องเดียว
ฮะ
อะไรดำ มึงพะเทศยังอะนะบ่ โอ้ย
แล้วเบิดบ่
บ่ สิเทิบห้องเดียว
เพาะขึ้นแล้วบ่ได้กินข้าวแลง
บ่
อ๋อ ก็เทิบออกมาเบิดสองอัน
นี่
ห้องอะไรหักเทิบแบบนี้
เอามาให้เบิ่ง บ่ได้แม่นออกมาเบิดสองนี่ มันห้องเดียว
ใส่ มาเบิ่งใหม่ดู
หมดแล้วนะ สร้าง 11 ชีวิตพี่น้อง มันสิปูกระเบื้องเขาปูสองคน <laughs> มันกะถิด เป็นถิดคือว่าหั่นแหละ
งานยังหลายอยู่เลย บ่มีผู้ว่างเนาะ
สิกระเบื้องสาม ขอเศร้าเลย
บักดำนี่มันเฮ็ดหยังบ่ กระลืบกระลืบอยู่บ่ดำ เบิ่ง กูสิไปบิดสันขามันเป็นอะไรเดี๋ยวนี้ ฮะ บ่ หึ หึ ติงอยู่บึ้มบึ้มอยู่ โห
คือเต้าม่วนนี่ติ ม่วนดิ
มึงน่ะมากินข้าวแลงอยู่พี้
แม่น
ยามเช้าก็กินอยู่พี้
สบายดีป่ะลุง
บ่
แม่นๆ
กลางเว็นคือบ่เห็นมึงซะ
กลางเว็นเขาก็เมือแหละ
เออ ซั่นบ่ รถแล่นกาย บักดำ ตายเน่ามึง มื้อใดว่างๆ กลางเว็นน่ะแล่นไปเอาหมากทันมากินแหน่
มันก็แล่นอยู่เทิงนะ
มันก็เหี่ยวเลยเนาะ หลายมื้อ
นี่นะ นี่นะ ตำหมากเล่น
บ่มัก เก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้พี่น้อง พรุ่งนี้ช่างจะปูกระเบื้อง